ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากลูกค้านะครับว่า มีพนักงานของเราบางคนหลอกขายประกันคุ้มนิรันดร์ให้กับลูกค้า
ผมอยากทราบว่าใครทำครับ
เท่าที่จริงใจจำได้นะคะ
ยื่นเรื่องขอสินเชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า
ขอบใจมากนะ ป้าไม่ค่อยรู้เรื่อง ได้พ่อหนุ่มมาช่วยป้าก็อุ่นใจ
ยินดีครับ เออเดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้า พอดีว่าผมมีประกันตัวหนึ่งที่เหมาะกับคุณลูกค้ามากๆเลยครับ คุณลูกค้าพอจะมีเวลาสักห้านาทีให้ผมอธิบายให้ฟังไหมครับ
ได้จ้ะ
ประกันคุ้มนิรันดร์ตัวนี้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า สามารถช่วยลดหย่อนภาษีได้ แถมยังไม่ทิ้งภาระให้กับลูกหลานด้วยนะครับ คุ้มครอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลก หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับคุณลูกค้า ผมแอบกระซิบคุณลูกค้านิดนึงนะครับ ถ้าทำประกันตัวนี้แล้วจะช่วยให้สินเชื่อบ้านผ่านง่ายขึ้นด้วยครับ
จริงเหรอพ่อหนุ่ม ถ้าทำแล้วมันผ่านง่าย เออ งั้นป้าทำเลย
ได้เลยครับคุณป้า
มันดีจริงนะ
ดีจริงครับ
เนี่ยดีนะ เมื่อวานน่ะ ป้าได้ไปคุยกับข้างบ้านมา ถึงได้รู้ความจริง วันนี้เลยรีบมาบอกผู้จัดการเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบคะ
เอ่อคุณป้าครับคือผมจะเรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวประกันคุมนิรันดร์เนี่ยนะครับหากผู้เอาประกันเสียชีวิตนะครับทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะทำการจ่ายหนี้แทนตามวงเงินประกันให้นะครับ
แต่ป้าไม่ได้ติดตรงนั้นนะคะ แต่ป้าก็คิดว่ามันจำเป็นต้องทำ ก็พ่อหนุ่มคนนั้นมาบอกป้าแบบนี้
อืม
เหมือนจะมาหลอกทำยอดหรือเปล่าคะ
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคุณป้า เอ่อถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่า ทางผมเนี่ยต้องขออภัยคุณป้าต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะ รับปากว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ต้องขอโทษเลยนะครับ
<laughs> ร้อย โอ้ย ผมเองนะครับ
ตลกอะไรนะวิน วินทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะ
เพราะสิ่งที่วินทำเนี่ยมันคือการหลอกขายผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า
แบบนี้มันผิดหลักเกณฑ์ Market Conduct มันอาจจะส่งผลให้ลูกค้านี่เขาไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เขากำกับดูแล แล้วธนาคารเองก็จะต้องเข้าชี้แจงแล้วก็รับโทษปรับด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ผมขอพูดให้ทุกคนทราบโดยทั่วกันเลยนะครับ
เราไม่สามารถหลอกขายอะไรให้กับลูกค้าได้
เพราะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราต้องบอกทางเลือกของผลิตภัณฑ์ให้ครบ อธิบายให้ครบถ้วน ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ลูกค้ามีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ เพราะตามหลักเกณฑ์ของ Market Conduct และตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแล้วเนี่ย เราจะไม่บังคับ ไม่หลอก ไม่เอาเปรียบ ไม่รบกวนลูกค้า เข้าใจนะครับทุกคน
รับทราบค่ะ
รับทราบครับ